ป้อมให้ตัวไหน
หันหันทางนู้น
เออ อืม
อ่า
อืม
ซื้อไว้แล้วเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี้เป็นหกเจ็ดไงก็หกกับเก้าตัว
หกเจ็ด
อ๋อหกหกกับเก้าตัว
เดียวกันนะเนาะก็เกิด
อ๋อ
เดียวกัน
จากใช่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 เฮงเฮงเฮง
โอเค
โอเคเฮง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 
เนาะ
อ๋อโอเค
จะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ถูกที่หนึ่งไปอีก
อ่า
ได้ค่ะ
ครับ ครับ
อ่า
ล่ำลากันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปธุระ
อ่า
แล้วอาจจะแวะขากลับอาจจะแวะมาที่นี่
ครับครับ ครับ ครับครับอาจารย์ป้อมครับ
แล้วนะครับ
ครับผม
ตัวเมื่อสักครู่
ครับ ครับ ครับไปไป
นี่ได้เราได้แล้วเนาะตั้งใจเอาตัวนี้เลยใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้วใช่ใช่เดี๋ยวจัดหนัก
สองอะไรนะสองสามห้า
สองสามห้า
อืม
เราซื้อต้องซื้อ
อืม
สำนักนี้ให้มาสองสามก็มีอยู่
อืม
เราก็รู้ว่าเจ้าไหนอะไรเนี่ยอืม
เป็นเป็นเลขที่เราชอบด้วย
ใช่ซื้อทุกปีแต่สองสามเป็นเลขที่ตรงกับ
อืม แล้วเป็น อืม วันเกิด
รอห้าไง
อ๋ออ๋อรอห้า
จะไม่ออกใช่
วันนี้วันนี้
ใช่
เนาะ
แต่เป็นเลขที่ออกยากมาก
อืม
อืมแต่ถ้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเพราะปีก่อนมันก็ออกห้าหนึ่งห้าสามตัวตรงๆไง
อ่า
อ่ามันมีแล้วก็มีออกออก
อืม
มันตอนหกสี่หรือสี่หกตอนนั้นมันออกก็ได้อยู่สามตัวจำไม่ได้แล้ว
อืม ก็ไม่แน่นะมัน
เออแต่นี้เก้างวดแล้วอ่ะแต่ได้ไม่เยอะทีละสองร้อย
อืม
เห็นดูแต่คนอื่นโอ้โหก็ได้เป็นแสนๆโอ้โหซื้อยังไงเนาะได้เป็นแสน
เขามีเขามีคือ
ๆครูน้อยก็สามตัวสามศูนย์เอ้ยแปดศูนย์สามแล้วก็ซื้อตัดไปตัดมานะ
อืม อ่า
ก็ได้ไม่เยอะก็ได้โต๊ด
อ
แค่นั้นืเอง
ม
นี่มาขอเต็มเต็มแล้วแม่นางฟ้าเดี๋ยว
ขอเต็มเต็มขอเต็ม
ขอ ขอสองสามห้า
สองสามห้าเนี่ยคล้ายกับวันเกิดวันวันที่ยี่สิบสาม
เป็นวันเกิดเลยแหละวันเนี้ย
เป็นวันเกิดเลยนะครับ อ่ะอันตัวข้างหลังไม่เอาเด้อเอาเฉพาะตัวด้านหน้านะครับสองสามห้านะครับอ่า
เอาหมดแล้วไม่ใช่ของเราเราเอาแต่ตัวของเรา
อันนี้ของของพี่เขาพี่นุชนะครับพี่นุชสองสามห้า
ใช่เรามาขอ จ้ะ
มาจากบุรีรัมย์นะครับโอ้เดินทางไกลมาแสดงว่าคน
จากตั้งใจมา
อ่าไปทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมครับพี่
อยากมา ใช่ค่ะ
อืม
พอดีหยุดสามวันเลยได้มา
ปกติแล้วอยู่ปกติแล้วอยู่กรุงเทพหยุดสามวัน
ใช่สามวันก็มา
อ๋อหยุดเลย
อ๋อเป็น
บุญกฐินที่บ้าน
มาเลย
คนกรุงเทพเป็นคน
ใช่
ดีดมาเลย
กรุงเทพ
ใช่
เข้าบ้านหรือยัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
<laughs>
จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
ดีแล้วดีแล้วมาเอาโชคก่อน
ถือ มาช่วยมาช่วยก่อน
เอาโชคก่อนแล้วพรุ่งนี้ก็เตรียม
มาโชคเอาลาภก่อน
เอ่า
ทำบุญกฐินกับเขาไงทำโรงทาน
อ่า
เมื่อเราต้องทำ
ใช่ปู่น้อยของสาวสาวดำติดตาม
โอเคพี่ป้อม
อาจารย์อาจารย์
พี่ป้อมเดี๋ยววันนี้จะพาไป
เจ๊ เขาก็ให้หนึ่งห้า
เออฮะ
ใช่แล้วก็
เดี๋ยวตอนเย็นๆจะพามานี่
ห้า
อืมตอนค่ำๆตอนค่ำๆเดี๋ยวพามานี่
สามเก้า
โอเค
ที่ออกมนต์เก้าสาม
ตอนนี้ไปนู่นก่อน
เราก็
เออ
อัดแต่ล่าอย่างเดียว
ตอนค่ำมานี่นะโอเค
เป็นคนที่ซื้อบนซื้อล่างนะแต่ทำไมวันนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อัด คนใช่ไหม
ก็เลยงง
ดวงดวง
ใช่ตอนนั้นข้างล่างออกอะไรนะ เมื่อเมื่อตอนออก
ลา
เพิ่นก็เลยซื้อนะครับนี่
ใช่ถ้าไม่ได้สามตัวก็สองตัวเขาชอบ
ซื้อ แปดหาศูนย์นะฮะของคุณพี่นะฮะที่
ได้สามตัวเขาก็ได้ ได้ประจำจะบอกคนทั่วเดือนหนึ่งจุดเนี่ยนี่ก็ให้เพื่อน
อ่าจุด จุด
อืม
บอกเพื่อนเพื่อนก็ตามแค่คนเดียว
เนาะแล้วงวดนี้
ให้ซื้อยังไงเขาก็ไม่ตามมาหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะ
เขาจิบอก
ได้ตัวใด
ซื้อ
อ๋อ
แปดห้าศูนย์
แปดหาศูนย์ได้มาแต่ใส่แปดหาศูนย์
จุดเอาตรงนั้นเมื่อกี้นะ
โอ้จุดจุดในหนีวันหนึ่งเนี่ยจุดทูบ
จุดธูป จุดธูป
จุดทูบในอ่าหลักกิโลนี่
แม่นไหม
เด็กชายหน้า
อ๋อได้แปดหาศูนย์
เจ้านี่แหละเจ้านี่แหละ
ชื่อนุชชื่ออะไรชื่อนุชพร
พี่นุชอ่าเอา
ขอให้หมานขอให้หมาน
ครับครับผมครับ
พี่พี่พี่นุชนะ
ขอให้หมานขอให้เฮง
สองสามห้าค่ะ
วันเกิด
เป็นวันเกิดวันนี้พอด
วันีเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
วันเกิดที่ยี่สิบสาม
อ่ะนี่ครับอาจารย์ป้อมให้แล้วนะครับนี่ครับขออาจารย์ป้อมเด้อ พี่น้อง ใส่ก็เป็นโฟกัสคนนี่เนาะ มาจากบุรีรัมย์นะตัวนี้
ดีรับน้อง
อ่า เอา เก้างวดซ้อนงวดที่สิบ
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะฮะที่ชมช่องคนสุรินทร์ทีวีเนาะ
นี่ของดอนบูตาที่เด็กเขามาบ้านแล้วเขาจุดธูปเขาบอกไง
วันนี้ผมมาที่
ใช
หลัก่กิโลจอมปลวกนำโชคนะครับมา
เดี๋ยวดู
หา
ครับ
อาจารย์ป้อมแล้วก็มาหาคุณพี่คุณพี่ที่อยู่หนองเต็งนะครับ
ห้าสอง
ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนี่นะครับ
สองสามห้า
ที่อาจารย์ป้อมเขียนให้นะครับนี่
ไปเบิงหลักกิโล
เขียนให้
เนี่ยอาจารย์ไปเบิงหลักกิโล
อ่าสี่
อ้าวเดี๋ยวไปเบิงให้กันเลยครับ
สี่
แป๊บนึง
หกเจ็ดนะครับสี่หกเจ็ดแล้วก็เก้าแปด หก
งวดที่แล้วถือว่างวดที่แล้ว
แล้วก็สาเก้าสามนะครับเด้อเก้า
จ้าถูกมาเก้างวดแล้ว
ถือว่าเก้างวดแล้ว
สามแล้วก็
จ้าแต่ได้บ่หลาย
ปาด
สาม
จะได้บ่หลาย
แต่ได้บ่หลายสอง
เก้า
แต่บ่หลายกับพ่อเป็นอย่างดอกเนาะขอให้แต่ถูกเนาะ
นะครับเก้าสามสามเก้า
ขอให้ได้ดู ว่าทำยังไงจะทำ
อันนี้ จะใบเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้คุณพี่จุดอะไรเมื่อกี้
อันนี้จุด
จุดแล้ว
มีเลขอะไรบ้าง
อืม คุณพี่ได้ดูช่องผมไหม
มี
ดูช่องช่องไหนต้องบอกก่อนเพราะว่า
คนสุรินทร์ทีวีคนสุรินทร์ทีวีที่
เออดูดูหลายช่องต้องกดทุกช่องกด
ที่อาจารย์ที่อาจารย์ใบ้วันเกิดสองสามสองสาม
วันนี้เป็นวันเกิดใช่ สองสาม
สองสามไอจะห้าจะโผล่แล้ว
ห้าจะโผล่
จุดเองใช่ไหม
ใช่ชุดเองค่ะมาขอมาขอคนกับแม่นางฟ้า
โอ้มาจากกรุงเทพเลย สาธุสาธุ
มีอะไรนะ
ว่าหนึ่งห้าลาต้องมีหนึ่งห้าส่วนน้อยที่จะออกหนึ่งสี่บางทีก็ได้สามตัวนะ
หนึ่งห้า อืม อ๋อ
เดี๋ยวไปดู
ใกล้จะออกแล้วเลขสวยมากเลยจัดวันเกิดอีกแล้ว
อืม
ไหน
แล้วเหลือวันเกิดวันเกิดนี้จะไม่ค่อยได้ออกมากนะเดือนตุลาเพราะเดือนตุลาออกได้ทุกปี
อ๋อ อืม
อืม
อันนี้สองสองสามห้าหรืออะไรเนี่ย
สองสามห้าชัดเจนไปแล้ว
สอง
โอ้วันนี้สองสาม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายของพี่สาวก่อน
อ๋อ
อันนี้ที่ยี่สิบสาม
วันเกิดวันเกิดก็มามาทำบุญที่แม่นางฟ้า
ใช่
เต็งกระสัง
น้องเตงกระสังที่อำเภอกระสังจังหวัดสุรินทร์
มาจังหวัดบุรีรัมย์สิ
เฮ้ยจังหวัดบุรีรัมย์พูดผิดนะติด อาจารย์ป้อมให้ให้ตัวเลขให้อะไรนะ เอาหน่อยบ่แอดแล้วแต่สิไปคัดครับแล้วแต่ในเลขเนี่ย
ถ้าถ้าเด็กน้อยบอกของ เด็กเด็กบอกนะโดยที่ยังไม่จุดธูปนะเด็กบอกยูทูบอ่ะ
อ๋อสี่สี่ห้าสี่ห้าสาม
น่าจะเป็นสามนะคะ
ไม่สามก็เลขสองล่ะอ่ะ อันอันนี้ของใครเนี่ยเลขเลขของใคร
อันนี้ของพี่สาว
ของพี่สาว
นะเอาตัวหยิบด้วยใช่ไหม
อ๋อ
ก็นะ
นี่ไง
อ๋อ
พี่ลีก็ถูกหวยบ่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูเลขของพี่ป้อมนะฮะ
ถูกหวยบ่อย
เออ
คุณผู้ชมนะฮะ
นี่ทำช่องยูทูบ ออกโทรทัศน์นะเนี่ย แต่ละช่องมันใกล้เคียงแล้วก็ตัวนั้นแหละ
ซื้อเอาเด้อเพื่อได้เลขท้ายสามตัว
เผื่อมีโชคเนาะเราจะ
อาจารย์ใบ้จนได้
อุตส่าห์ตั้งใจอยากมา
เก้าเก้าสามเก้าแปดได้นะ
ก็ได้อยู่จ้ะได้อยู่
เดียวกัน ตรงกับหลักกิโลนะถ้าถ้าเก้าแปด
ใช่ ใช่ใช่สำนักอยู่เหมือนกันไงก็จะใกล้เคียงกัน
เจ้า ฮะ
นั่นน่ะ
เราก็เลือกเอา
จุดเมื่อกี้นี่นะ
เออนั่นน่ะจุดเมื่อกี้แปด
โอ้จุด
ที่ที่ติดตามก็
สองอันเลย
เออสองอัน
คือ ตามแล้วรวย Channel อะไรนี่แล้วก็คนป่าช้าก็ตามตามเยอะอยู่ค่ะ
แปด ห้า
ตามหลายช่องอยู่เลย แล้วก็ได้ก็ได้ไม่เยอะก็ร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำ
แปดห้าตอนนี้แปดห้าแล้วก็สี่ห้า
นี่ก็วนมาหลายปีอยู่
แปดห้าแล้วก็สี่ห้า
จ้าได้ไม่เยอะไม่ปังปังกับเขาสักทีไง
อันนี้ชอบตัวไหนมากที่สุดเนี่ย
อืม
ชอบนี่แหละ
นี่
เนี่ยมีสองตัว
ศูนย์หรือเปล่านะ
เจ็ดใช่ ก็หกเจ็ดเขาเขาหลายสำนักมาเก้าเจ็ด
ข้างล่างศูนย์ น่าจะศูนย์นะ
มาเก้าเจ็ดใช่ไหม
วงกลมใหญ่
เก้ากับ
เออ
ครับ
หกกับเก้าตัว
เซมซีนั่นแหละ
ตัว
นั่ง
เดียวกันใช
เดียวกัน
เซียมซีเลยครับนั่งเอาเลยครับ
่ ไม่อยู่
อืม อืม
เออ
เออ
อ่า
เออ เขาว่า
อืม
อะไรนะ
เพราะอะไร
หลักกิโลเล็กใช่ไหมอาจารย์อาจารย์ป้อม
ฮะ
อาจารย์ป้อมหลักกิโลเล็กใช่ไหม พูด
อืม
พูดถึงหลักกิโลเล็ก
หลักเลยที่เกิดใหม่ใช่ไหม
ที่เกิดใหม่
อ่าฮะ
อ
เอ๋
อที่เกิดใหม่
อ
อ่า
เนาะ
เขาบอก
ไหโบราณก็อยู่จาก
อยู่นี่นะฮะอยู่
อยู่นี่เหรอ
อยู่นี่เลยไปนี่สามโล
อยู่สี สีขอเฮ้ย
อยู่อยู่อยู่จำได้อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
เอออยู่จากนี้ อยู่ใกล้กัน
อยู่ไหโบราณอ่ะแต่ไหโบราณเราไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะแต่ถ้าดู
อืม
ยูทูบ ก็คือ
นี่จะพาท่านจะพาอาจารย์ป้อมไปเนี่ย
อืม
อาจารย์ป้อมไปแต่งตัวแล้ว
อืม
อันนี้อันนี้ได้
ไปแต่งตัวจะพาไปไห
ได้เลขอะไรเนี่ยฮะ
นั่นเลยนี่ค่ะ
ของ
อันนี้ช่องไหนคะเนี่ย
ขนมนิวาไรตี้ครับ
อ๋ออ๋อนี่ในเจ้าของสนมนิวนะ <laughs> ได้เห็นแต่ยูทูบ
ครับผม
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ชอบตัวนี้ตัวนี้โอเคอยู่
นี่ฮะ เข้าตัวนี้
อืม
อ๋อ
ถ้าตัวไหนที่ออกแล้วเราไม่ค่อยเท่าไหร่จ้ะ
สี่ของของอาจารย์ป้อมให้ใช่ไหม สี่หกเจ็ด
อืม
เก้าแปดหกแล้วก็เลขสองตัวคือเก้าสาม
พร้อม ค่ะ
สามเก้า ที่ mark mark ไว้คือตัวเด่นใช่ไหม
ถึงว่า
เจ้าหา
นี่นะครับวันนี้มากันหลายช่องนะครับมาช่องของพี่สมศักดิ์ด้วยนะครับพี่สมศักดิ์สนม
อยู่เขาก็ส่องดีดีเด้ เลยว่าอยากไปเห็นกับตาว่าเป็นยังไงเนาะให้เห็นกับ
วาไรตี้นะครับกับผมคนสุรินทร์ทีวีนะครับ
อ๋อ
เมื่อนี้มาซองกันนะครับมาซองเลขเด็ดที่หลักกิโลจอมปลวกน้ำโชคแห่งนี้นะครับนี่ฮะ
ว่าเอามึงมึงเจ้า
นี่นะครับเด้อ
แสงสะท้อนเอ้า
นี่ผมเคยซองยังสี่เนี่ยคนเอาไปสื่อแปดแปดตอนนั้นเนี่ย
จ้ากว่าก็ทรงก็เห็นเห็นแต่ก็ทรงเขาก็ได้ได้
นะครับนี่
เนาะ
ไอเราไม่ค่อยมีสายตามีเซนอะไรมากมายไง
มีแต่เส้นอย่างเดียวร้านค้านะครับเด้อ เส้นไม่มี
อืม อืม
เออ
เออ
อ่า
เออ เขาว่า
อืม
อะไรนะ
ว่าอะไร
หลักกิโลเล็กใช่ไหมอาจารย์อาจารย์ป้อม
ฮะ
อาจารย์ป้อมหลักกิโลเล็กใช่ไหม พูด
อืม
พูดถึงหลักกิโลเล็ก
หนักเลยที่เกิดใหม่ใช่ไหม
ที่เกิดใหม่
อ่าฮะ
อ๋อที่เกิดใหม่
เออ
อ่า
เนาะ
เขาบอก
ไหโบราณก็อยู่จาก
อยู่นี่นะฮะอยู่
อยู่นี่เหรอ
อยู่นี่เลยไปนี่สามโล
อยู่สี สีขอเฮ้ย
อยู่อยู่อยู่จำได้อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
เอออยู่จากนี้ อยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ไหโบราณอ่ะแต่ไหโบราณเราไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะแต่ถ้าดู
อืม
ยูทูบ ก็คือ
นี่จะพาท่านจะพาอาจารย์ป้อมไปเนี่ย
อืม
อาจารย์ป้อมไปแต่งตัวแล้ว
อืม
อืม
ไปแต่งตัวจะพาไปไห
อันนี้อันนี้ได้ ได้เลขอะไรเนี่ยฮะ
นั่นเลยนี่ค่ะ
อืมของ
อันนี้ช่องไหนคะเนี่ย
ขนมนิวาไรตี้ครับ
อ๋ออ๋อนี่ในเจ้าของสนมนิวนะ <laughs> ได้เห็นแต่ยูทูบ
ครับผม
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ชอบตัวนี้ตัวนี้โอเคอยู่อืม
นี่ฮะ เข้าตัวนี้ อ๋อ
เอาตัวไหนที่ออกแล้วเราไม่ค่อยเท่าไหร่จ้ะ
สี่ของของอาจารย์ป้อมให้ใช่ไหม สี่หกเจ็ด
อืม
เก้าแปดหกแล้วก็เลขสองตัวคือเก้าสาม
พร้อม ค่ะ
สามเก้า ที่
อืม
mark mark ไว้คือตัวเด่น